สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Lover of Tarot ไพ่24ทำนายความรักนะคะ ก็สวัสดีท่านสมาชิกทุกท่าน ทั้งเก่าทั้งใหม่ สมาชิกที่เป็นคนไทยทำงานในต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศต่างจังหวัด ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามทุกการกด subscribe กดไลค์กดแชร์ ขอบคุณทุกความไว้เนื้อเชื่อใจในการทำนายดวงชะตานะจ๊ะ พี่อเดชในวันนี้เราจะมาในหัวข้อเรื่องที่ว่า ใครกำลังอยากเจอคุณและจะได้พบเจอกับคุณด้วยนะคะ ก็มีกองไพ่มาให้เลือก4กอง กองแรกนะคะ สีฟ้ากองที่2สีชมพูกองที่3สีเขียว กองที่4หยกสีขาวกดพอดหยุดเลือกกองไพ่ที่ท่านชอบได้เลยนะจ๊ะเดี๋ยวเรามาตรวจสอบพลังงานของคุณและเขานะคะ สถานการณ์เหตุการณ์ความรักความสัมพันธ์นะคะเป็นพลังงานรวมๆนะคะ อาจจะตรงหรือว่าไม่ตรงกับใครก็ได้นะคะ เข้ามาเล่นเพื่อความสนุกเพื่อความเพลิดเพลินไม่จริงจังแล้วก็ไม่ซีเรียสนะจ๊ะ ก็ความรู้สึกคุณและเขาสลับสับเปลี่ยนกันได้เป็น vice versa นะ กลุ่มธาตุแล้วก็กลุ่มราศีนะคะสำหรับคนที่เลือกกองไพ่กองที่1 10คทา หนักเหน็ดเหนื่อยเชียวนะคะ ใครที่กำลังทำงานหนักมุ่งมั่นนะคะ หาเงินหาทองอยู่เลยเนาะชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะจ๊ะ The World เป็นชาวต่างชาติได้ด้วยนะคะ หรือว่าเป็นคนต่างถิ่นต่างแดน ต่างจังหวัด คนไทยทำงานในต่างประเทศ คนที่เกิดในวันเสาร์เนาะแล้วก็ Page of Wands พลังงานชาวธาตุไฟมานะ ผู้หญิงผู้ชายคนนี้เหมือนกับเขาอยากจะเข้ามา หาคุณ นะคะ อยากจะเจอคุณด้วยนะคะ แต่เหมือนกับว่าเป็นคนทางไกลเป็นคนต่างจังหวัดนะคะ ความรักความสัมพันธ์มันดูที่แบบ เขามองว่าคุณเป็นผู้หญิงเป็นผู้ชายที่ มีความสุข มีความเก่ง มีความรู้ มีความสามารถนะ The Empress เนี่ยนะคะ แล้วก็มีคุณสมบัติที่เหมาะสมจะมาเป็นภรรยาของเขา นะคะ หรือว่าเป็นคนที่เขาให้อยู่เคียงข้างนั่นแหละ สองดาบออกมา แต่ ในความที่แบบคุณสมบัติที่มันแบบ ทำให้เขาคิดลังเลนะ ในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ ถือถ้วยไว้อยู่ในมือแต่เหมือนกับว่ายึกยักยึกรักนะ เหมือนกับว่ามีความรักมีความชอบคุณอะแต่เหมือนกับ มีความลังเลอยู่นะคะ มีความไม่กล้านะคะ เพราะว่าสองดาบออกมา คุณ perfect คุณเลอค่าซะขนาดนี้แล้วตัวเขาล่ะนะคะ ตัวเขาเป็นใคร ตัวเขาเป็นเด็ก อาจจะบางคนบางท่านไปคบไปคุยอยู่กับคนที่มีอายุน้อยกว่าไหมนะคะ อายุที่มันแตกต่างกันนะคะ การงานที่มันแตกต่างกันนะคะ เขาจะต้องทำงานหนักเหน็ดเหนื่อยแล้วตัวคุณอะเป็นผู้หญิงที่แบบอยู่บนบัลลังก์หรือว่าเป็นเจ้าหญิงเจ้าชายที่ทำงานที่สุขสบายอะ แล้วคุณจะยอมไปลำบากกับเขาหรือเปล่านะคะ ก็เลยทำให้เขาคิดแล้วก็ลังเลในการที่จะเข้ามามอบเหรียญมามอบความรักให้กับคุณหรือว่ามาจีบคุณนั่นเองนะจ๊ะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อไปนะคะ คนคนนี้นะ เขาจะมีโอกาสได้เจอกับคุณไหม คุณดูเลอค่าสักขนาดนี้นะจ๊ะ เขามีความคิดที่อยากจะ สร้างครอบครัวไปกับคุณนะคะ10เหรียญเนาะแล้วก็มองว่าคุณน่ะแน่นอนสเปคของคุณนะทำให้เขาตกหลุมรักแล้วก็ชอบนะคะมีความคาดหวัง มีความที่แบบคิดอยากจะจริงจังอยากจะเข้ามาจีบคุณนะคะดูสิแต่ว่า ภาระหน้าที่ของเขาดูหลายสิ่งหลายอย่างเหลือเกินนะคะหรือว่าคนคนนี้ เคยคิดว่าคุณคือตัวเลือกของเขาเนาะนะคะแล้วก็เหมือนกับ มองดูคุณอะมองอดีตที่ผ่านมาคุณและเขาอาจจะคบคุยกันนะคะแล้วก็เขาไม่ชัดเจนหรือเปล่านะคะแล้วก็เหมือนกับว่าเขาไปมองหาคนอื่นหรือว่ามองข้ามคุณสมบัติในตัวคุณไปเนาะ สามคาถานี้คุณกับเขาไม่ได้คุยกันไหมนะคะหรือว่าเป็นคนทางไกลเป็นคนต่างจังหวัด นะคะเขารอคอยนะคะ แต่ในความรอคอยของเขาเหมือนกับว่าเขาคอยมาแอบดูคุณแอบส่องดูคุณผ่านโซเชียลด้วยนะคะ จะมีโอกาสได้เจอกันไหมเนี่ยสามดาบ อุ๊ยเจ็บหัวใจนะคะ เหมือนกับว่าเขาหมดหวังเลยกับความรักครั้งนี้นะคะ เหมือนกับว่าไม่กล้ายังไงก็ไม่กล้าเข้ามาหาคุณนะ หกคทา Universe เนี่ยนะคะ เป็นคนเก่านะคะเป็นคนคุยเก่าความรักความสัมพันธ์เก่าเป็นเพื่อนเก่าเพื่อนที่ทำงานเก่าเป็นแฟนเก่านะคะเป็นคนรักเก่าเป็นคนที่เคยบอกรักบอกชอบคุณนะคะคนเก่าคนนั้นนั่นแหละ บางคนบางท่านเนาะหกเหรียญออกมาเนี่ยเหมือนกับว่าคุณและเขามีส่วนเกี่ยวพันเกี่ยวข้องกันในเรื่องของการเงินหรือว่าให้ความช่วยเหลือกันนะคะไม่ว่าจะเป็นคำแนะนำหรือว่าคอยคุยนะคะให้กำลังใจเขานะ เก้าดาบ เขา คิดถึงคุณมากนะคะอยากได้คุณมาก อยากได้คุณเป็นแฟนมากแต่เหมือนกับว่ามันทำไม่ได้ณตอนนี้เวลานี้ด้วยนะคะเหมือนกับว่าเขามีครอบครัวแล้วเลยนะคะหรือว่าเขาไม่โสดนั่นเองนะเป็นอะไรที่แบบ คนคนนี้นะคะตกหลุมรักคุณอะ อยากจะผูกพันกับคุณอยากจะมีอะไรที่มันลึกซึ้งกับคุณแต่เหมือนกับว่าทำไม่ได้นั่นเองนะ เพราะว่าเขามีคู่ <laughs> มีภรรยามีครอบครัวอยู่แล้วนะคะก็เลยต้องหักห้ามใจนะจ๊ะเดี๋ยวเรามาดูกัน แม่หมอมองว่าคนคนนี้ไม่กล้าเข้ามาหาคุณหรอกแล้วก็ไม่มีโอกาสที่จะเจอคุณด้วยนะคะ เพราะว่าเขามีพันธะมีครอบครัวมีแฟนอยู่แล้วเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันว่า ความในใจที่เขาอยากจะบอกคุณนั้นคืออะไร Open the door heart เปิดประตูหัวใจสิ Why หรือว่าบางคนบางท่านก็อาจจะไม่ได้คุยกันนานมาแล้วนะคะหรือว่าบล็อกการติดต่อสื่อสารไปหรือเปล่า Trust ไว้เนื้อเชื่อใจถึงแม้ว่าเขาจะมีครอบครัวมีภรรยาอยู่แล้วเนาะเหมือนกับว่า เขาไม่ได้สนใจครอบครัวเขาหรือว่าไม่ได้สนใจคนเก่าของเขานั่นเองไม่ได้สนใจแฟนเก่า นะคะ Is your future mine อนาคตของเธอมีฉันอยู่หรือเปล่านะคะ เขาบอกว่าเขาอยากจะสร้างครอบครัวไปกับคุณ อยากจะเริ่มต้นใหม่กับคุณ Don't do this to only one อย่าทำแบบนี้กับใครนะคะ ระยะเวลาที่ผ่านมาคุณและเขาคุยกันแบบ ที่มันลึกซึ้งคุยกันแบบ 18 บวกนะคะ แล้วทำให้เหมือนกับว่าเขาหวงคุณแล้วก็หึงคุณนะคะ เพราะว่าคุณเป็นผู้หญิงเป็นผู้ชายที่แบบ ดู มีความมั่นคงในชีวิตดู friendly ดูอะไรเงี้ยแล้วเหมือนกับว่ามีมนุษยสัมพันธ์ดีนะคะ ไปคุยกับคนอื่นได้เยอะ หรือว่ามีคนเข้ามาจีบเยอะนะคะ ก็อย่าไปทำแบบนี้กับใครหลายคนเลยนะคะ Never forget เขาไม่เคยลืมความสัมพันธ์ครั้งนั้นนะคะ เคยคาดหวังที่อยากจะสร้างครอบครัวไปกับคุณเนาะนะคะ ไม่เคยลืมจริงๆนะจ๊ะ แต่ว่า ถามว่ามีโอกาสจะเจอกันไหมก็ขึ้นอยู่กับเขานะคะว่าถ้าแบบ คุณเปิดโอกาสหรือว่าไม่ได้บล็อกเขาอ่ะเขาก็คิดว่าจะทักมาหาคุณนั่นแหละ นะคะ แต่ว่าเหมือนกับว่าเขาไม่กล้าเลยเนาะนะคะ ก็ไม่โสดไง ตัวคนที่เลือกกองไพ่กองที่หนึ่งก็ไม่น่าอยากจะคุยด้วยนะคะ ต่อมา กับพี่เอที่ว่าใครอยากจะเจอคุณและจะมีโอกาสได้เจอกันด้วยนะคะ Page of Cups ชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก เด็กผู้ชายคนนี้ผู้หญิงคนนี้ถือถ้วยถือเหรียญถือถ้วยมาเลยนะจ๊ะ The High Priestess นะคะ ราศีพิจิกเนาะ น้ำกับน้ำนะจ๊ะเนี่ย ห้าเหรียญธาตุดิน นะคะพฤษภกันมังกร ดูเขาคิดมากคิดเยอะกับความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้กับการที่แบบว่าจะเข้ามาจีบคุณนะคะ ก็ดูสิคุณเลอค่าคุณดูมีเสน่ห์ดูลึกลับดูน่าค้นหานะคะ ดูแบบ perfect อะ ดูเก่งดูแบบมีอะไรมีความรู้มีความสามารถมีความเก่งนะคะ บางคนบางท่านคนที่เลือกกองไพ่กองที่สอง คุณเก่งในเรื่องของการที่แบบว่าทำงานเกี่ยวกับโซเชียลอะไรต่างๆไหมนะคะ หรือว่า ทำยูทูบเบอร์เหมือนแม่หมอก็ได้นะ บางคนบางท่านนะคะ ห้าเหรียญนะ ตัวเขาเองอาจจะมีฐานะการเงิน การงานที่มันไม่มั่นคง หรือว่า เขาคิดว่าคุณและเขามันดูแตกต่างกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฐานะความมั่นคงในชีวิตด้วยนะ ตัวเขาดูเป็นเด็กนะคะ ดูมีอายุน้อยกว่าคุณด้วยนะคะ หรือว่าเป็นพลังงานที่แบบว่าการงาน การเงินยังไม่มั่นคงนะคะ ดูเขามีความคิดมากคิดเยอะเก้าดาบอะ กับความรักกับการที่มาตกหลุมรักคุณแล้วก็อยากจะเจอคุณนะคะ อยากจะคุยกับคุณ อยากจะจีบคุณนั่นแหละ นะคะ แต่ก็คิดมากคิดเยอะอยู่อะ ไม่กล้าเข้ามาเนาะ Wheel of Fortune นะคะ Queen of Swords in Reverse นะเหมือนมองว่า มีเขารอคอยโอกาสนะคะ เหมือนกับว่า เขาและคุณมีความรู้จักกันแล้วไหมนะคะ ด้วยความที่ คุณเป็นผู้หญิงเป็นผู้ชายที่ มีความสุขนะคะ หรือว่าอยู่ได้ด้วยตัวเขาเอง อยู่ได้ด้วยตัวคุณเองอะไรประมาณนี้นะ ความรักความสัมพันธ์มันจะไปเป็นในรูปแบบของความเป็นเพื่อนอะนะคะ เขารู้สึกว่าคุณและเขาอะ รู้จักกันแล้ว แล้วก็ มีความเป็นเพื่อนกันอยู่นะคะ มีสถานะ การคุยกันแบบเป็นเพื่อนมากกว่านะคะ เขาอยากจะให้คงสถานะแบบนี้ไปเรื่อยๆ นะ มองว่าคุณและเขา คนที่เลือกกองไพ่กองที่2นะคะ เป็นเพื่อนกันไหมนะคะ เป็นเพื่อนในโซเชียลกันไหม หรือว่าเป็นเพื่อนสมัยเรียนไหม นะ เป็นคนทางไกลคนต่างจังหวัดได้ด้วย เดี๋ยวเรามาดูกัน เพื่อนรักเพื่อนนะคะเนี่ย หรือว่าเพื่อนชอบเพื่อนอะไรประมาณนี้หรือเปล่า หรือว่าคุยกันแบบเพื่อน หรือว่าไม่เปิดเผยความรู้สึกนะคะ ที่แท้จริงเนาะ อยากจะ สานสัมพันธ์กันอ่ะ เขาอยากจะเข้ามาหาคุณแต่เหมือนกับว่ายังมีความที่ลังเลอยู่นะคะ เพราะว่า ด้วยความที่เขาไม่พร้อมด้วยไหมนะคะ หรือว่าคุณดูสวยดู perfect เกินไปอะนะคะ ดูไม่หยิ่ง เอ๊ะไพ่ออกมาเหมือนเดิมอ่ะ เขารู้สึกว่าเขาอยากจะให้ ความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเป็นแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆมีความเป็นเพื่อนกันอ่ะ คุยแบบเป็นเพื่อนกันไปก่อนเนาะ นะคะ ยังไม่พร้อมที่จะพัฒนานะคะ ถึงแม้อยากจะเจอนะคะ ถึงแม้ว่า จะมีโอกาสได้มาเจอกันในงานเลี้ยงงานสังสรรค์ในบางคนบางท่านเนาะ หรือว่างานกินเลี้ยงเลี้ยงรุ่นอะไรประมาณนี้เป็นเพื่อนกัน นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า เขานั้น ตกหลุมรักคุณจริงหรือเปล่าเนี่ย Ace of Cups ถ้วยใหญ่ใช่นะคะ ถ้วยใหญ่นะ มีความหลงรักหลงชอบคุณ แล้วก็ ชอบส่องดูคุณด้วยชอบส่องดูชีวิตคุณนะคะ ในโซเชียลออนไลน์ต่างๆได้ด้วยนะคะ หรือว่ารอคอยบางสิ่งบางอย่างในตัวเขา นะ Knight of Wands เนี่ย อยากจะเข้ามาหาคุณแต่ไม่กล้านะคะ อยากจะคุยกับคุณด้วย คนทางไกลได้ด้วยนะคะ เหมือนกับเขามีคนเก่าอยู่เลยเนาะนะคะ เขายังไม่โสด มีพลังงานของความไม่โสดนะสำหรับคนที่เลือกกองไพ่กองที่2ไปคบไปคุยไปชอบกับคนที่เขาไม่โสดนะจ๊ะ โอกาสที่จะได้เจอกันมันก็ขึ้นอยู่กับตัวเขานั่นแหละนะคะ ว่าเขาจะ คุยกับคุณในรูปแบบไหนเนาะ แต่ถ้าคุณรู้ว่าเขาไม่โสดนะแม่หมอมองว่าความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ไม่น่าจะเกิดขึ้นนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาจะบอกอะไรกับคนที่เลือกกองไพ่กองที่2 ความในใจที่เขามีต่อคุณ Or I think by myself หรือฉันคิดไปเอง เอ๊ะ ในการที่แบบว่าคุณเป็นผู้หญิงเป็นผู้ชายที่แบบ friendly มีนิสัยที่แบบ น่ารัก คุยกับใครก็ได้ สานสัมพันธ์อะไรประมาณเนี้ย เขาก็ตกหลุมรักคุณอะ แล้วก็ เขาคิดไปเองนะว่าคุณชอบเขานะคะ ด้วยความที่แบบ คุณไม่ได้ถือนะคะว่าใครจะคุยกับคุณหรือว่าคุยยังไงนะคะ แต่เหมือนกับว่า เขานั้นแอบตกหลุมรักคุณนะ I want to let you know อยากบอกให้เธอรู้ความรู้สึกในใจ Can you forgive me ให้อภัยฉันได้ไหม เอ๊ะ แสดงว่าเขาไม่โสดละสิ Look in my eye มองตาฉันสินะคะ เหมือนกับไพ่กองแรกเลย อยากให้มองตานะคะ หรือว่าคุณเป็นผู้หญิงเป็นผู้ชายที่ตาสวยเนาะ ตาคมเข้มอะไรประมาณเนี้ย So what can you do หลงกลเธอแล้วทำไงได้ เขาหลงรักคุณอะในความเก่ง ในความรู้ ในความสามารถของคุณนะคะ เสน่ห์ของคุณด้วยนะคะ มันน่าค้นหานะคะ ดึงดูดนะคะ ในเรื่องของ sex appeal ด้วยนะจ๊ะ ต่อมาคนที่เลือกกองไพ่กองที่3 สีเขียว กับ ใครกำลังอยากเจอคุณ และจะได้เจอกับคุณด้วยนะคะ Strength ราศีสิงห์ เขาอยากจะเอาชนะคุณอะเขาอยากจะสร้างครอบครัวไปกับคุณเนาะ10 เหรียญ ธาตุดินพฤษภกันย์มังกร The Tower คนที่เกิดในวันอังคาร แสดงว่า ความรักความสัมพันธ์คนที่เลือกกองไพ่กองที่3นี้มันจบไปแล้วไหมนะคะ หรือว่า มันมีอะไรที่แบบเปลี่ยนแปลงไปแล้ว แต่ว่าคนคนนี้เขาอยากจะเจอคุณนะ อยากจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งอยากจะกลับมาคุยอีกครั้งหนึ่งนะคะ เป็นคนเก่าอีกแล้ว 8 ดาบ เหมือนกับว่าเขาอาจจะเป็นคนที่ถอยห่างออกไปจากคุณ หรือว่าไม่ได้คุยกับคุณนะคะ หรือว่าบล็อกคุณ หรือว่าคุณบล็อกเขานะ ไม่ได้คุยกันแล้ว แต่คนคนเนี้ย ยังมีความรู้สึกดีๆกับคุณอยู่นะ ยังถือถ้วยอยู่ในมืออยู่เลยนะคะ ยังแบบอยากจะ คุยกับคุณ อยากจะสานสัมพันธ์ อยากจะ เหมือนกับว่ามีความรู้สึกดีๆ อยากจะเริ่มต้นใหม่นะคะ The Hermit เนี่ย คอยตามส่องตามดูคุณอยู่นะ เหมือนกับว่าเขาตกหลุมรักคุณ แล้วก็ ตอนนั้นน่าจะเป็นเหมือนกับว่าเขา ตัดสินใจถอยห่างออกจากคุณไปเองหรือเปล่านะคะ หรือว่าเป็นคนที่ไม่อยากคุยกับคุณ แล้วก็เลิกคุยกับคุณ หายไปจากคุณนะคะ โดยไม่บอกหรือเปล่านะ มันเป็นอะไรที่มันแบบเกิดขึ้นโดยฉับพลันอะคืออยู่ดีๆเขาก็หายไปเลยนะคะ อยู่ดีๆก็หาย ไลน์ไม่ตอบ ประมาณนี้เลยนะ ทั้งๆที่มีความสุข ทั้งๆที่คุยกันแบบมีความรู้สึกดีๆอะนะคะ ทั้งๆที่ครั้งแรกที่เขาเข้ามาหาคุณ เขาดูมีความพยายามมากนะคะ จนคุณคิดที่อยากจะสร้างครอบครัวไปกับเขานะคะ แต่เหมือนกับว่าอยู่ดีๆเขาก็หายไป นะ แต่ว่าคนคนนี้ ณตอนนี้เวลานี้ เขาอยากเจอคุณมาก อยากจะกลับมา ดูสิ อยากจะกลับมาสานสัมพันธ์เหมือนเดิม อยากจะเหมือนกับว่าคุยกับคุณเหมือนเดิม ไม่ว่าคุณจะให้เขาอยู่ในสถานะ คนรัก หรือว่าเป็นเพื่อนกัน หรือว่าคุยกันเฉยๆธรรมดาก็ได้นะคะ อยู่ห่างๆก็ได้ ไม่ต้องให้สถานะอะไรเขาก็ได้นะคะ หรือว่าคุณจะคุยกับคนอื่นหลายๆคนก็ได้ แต่ขอให้เขาแบบ ขอให้คุยกับเขาอ่ะ อย่าปฏิเสธเขาเนาะนะคะ ถ้าเขาขอโอกาสกลับมาสักขนาดนี้เนาะ ผู้ชายคนนี้ผู้หญิงคนนี้มองว่าเป็นคนเก่าอีกแล้วนะจ๊ะนะคะ คนที่คุณไม่เลือก คุณที่ คุณอาจไม่เลือกเขานะตอนนั้น หรือว่าเขาไม่เลือกคุณ หรือว่าเขาเลือกที่จะไปจากคุณโดยไม่บอกนะคะ อยู่ดีๆก็ไม่คุยอะนะคะ ไม่มีเหตุผล สำหรับผู้ชายผู้หญิงคนนี้นะ หรือว่า <laughs> เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ คุณและเขาจะมีโอกาสได้มาคุยกันอีกไหม ได้เจอกันไหม ได้สานสัมพันธ์กันไหมเนี่ย มันเป็นความคิดของเขานะคะ ที่อยากจะกลับมา แล้วก็ อยากจะ เคยคิด นะคะ เคยคิดที่อยากจะกลับมา เป็นคนเก่าเนาะ แต่ว่าเหมือนกับว่าเขายังไม่พร้อมในเรื่องของการเงินไหม การสร้างความมั่นคงในชีวิต ถ้ากลับมาก็น่าจะเหมือนกับว่า ทำอะไรที่มัน ช้านะคะ เหมือนกับที่เขาคุยกับคุณแล้วเขาคิดว่า เอ๊ะ มันดูความรักความสัมพันธ์มันไม่พัฒนาไปไหนเลยนะคะ ก็เลยทำให้เขาเบื่อ แล้วก็หันไปโฟกัส การงานการเงินความมั่นคงในชีวิตของเขาก่อนนะคะ แล้วก็พอ รู้สึกว่าตัวเขานั้นมีความมั่นคง มากขึ้นแล้ว ก็เลยอยากจะกลับมาคุยกับคุณอีกครั้งหนึ่งนะ แต่ว่าเหมือนกับว่าคุณปฏิเสธเขาไปหรือเปล่า คุณไม่อยากคุยกับคนคนนี้แล้วนะ อยู่ดีๆก็หายอะไรไม่ตอบเนี่ยนะคะ เสียความรู้สึกนะจ๊ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าไพ่อยากจะแนะนำอะไรสำหรับคนที่เลือกกองไพ่กองที่3นะ ว้าว เขาบอกว่าเขารักคุณจริงๆนะ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นไปไม่ได้ แต่ว่าเขาก็เคยรู้สึกดีๆกับคุณน่ะ ความรักความห่วงใยความเอาใจใส่นะคะ เสน่ห์ในตัวคุณก็ยัง ติดตราตรึงในหัวใจของเขาอยู่นะคะ เขาก็ยังเก็บความรู้สึกนั้นไว้อยู่นะคะ ยังรอคอยโอกาสที่แบบอยากจะ เข้ามาหาคุณอีกครั้งหนึ่งนะ มาจีบคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่ว่าเหมือนกับ รอความพร้อมบางสิ่งบางอย่างด้วยนะคะ หรือว่าคุณยังไม่ปลดบล็อกเขา <laughs> สำหรับคนที่เลือกกองไม้กองที่3 ถ้าหาก คุณไปปลดบล็อกเขานะ ทักข้อความไปหาเขาได้นะจ๊ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาอยากจะบอกอะไรกับคนที่เลือกกองไพ่กองที่3 ความในใจที่เขามีต่อคุณเนี่ย Close friend จริง unfaithful เพื่อนสนิทคิดไม่ซื่อ เอ๊ะ เขาเป็นเพื่อนคุณหรือเปล่า เป็นเพื่อนที่ทำงาน เป็นเพื่อนสมัยเรียนนะคะ เป็นเพื่อนร่วมห้องร่วมชั้น นะ I really fool her หลงกลเธอแล้ว เขาหลงรักคุณนะคะ Have you ever loved me เคยรักฉันมันไหม Charming Lady Tiger แม่เสือสาวแม่พราวเสน่ห์ดูสิเสน่ห์ในตัวคุณนะคะทำให้เขาตกหลุมรัก แล้วก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งอยากจะกลับมาเนาะ My heart is with you ใจฉันอยู่กับเธอ ก็หายไปแล้วนี่นะคะ การที่จะกลับมามันก็ดูยากนะคะสำหรับเขาเนาะเพราะว่าเขาเดินออกไปจากชีวิตคุณเอง หรือว่าไม่บอกคุณเลยนะคะ ก็ทำให้คุณเสียความรู้สึกนะการกลับมาครั้งนี้ก็ มันน่าจะอยู่ที่คุณนะคะ ว่าจะเปิดใจให้เขาหรือเปล่าสำหรับคนที่เลือกกองไพ่กองที่3นะจ๊ะ เขาโสดเนาะ ต่อมานะคะ พี่อเดที่ว่าใครกำลังอยากเจอคุณและจะมีโอกาสได้เจอกันด้วยนะคะ พลังงานของคุณและเขา มันเจ็บปวดนะคะ The Shadow Side ความรักความสัมพันธ์ดูแบบ มันทรมาน มันทรมาน เหลือเกินหัวใจ Wheel of Fortune ออกมานะคะ เขาทนไม่ไหวกับความรู้สึก ความเจ็บปวด ความที่แบบว่าคิดถึงคุณ รักคุณชอบคุณ แต่เหมือนกับว่าพยายามที่จะหักห้ามใจนะ เหมือนกับว่ารอคอยกัน กลับมาคุยกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เอ๊ะ มีแต่พลังงานของคนเก่านะคะเนี่ย เหมือนกับว่าคุณและเขารู้จักกันแล้วเลยนะคะ เป็นความรักความสัมพันธ์เก่าเนาะ The Tower มันจบไปแล้วอะนะคะ มันจบไปแบบ ฉับพลันทันด่วนนะคะ ไม่ได้ตั้งเนื้อตั้งตัวนะคะ เก็บกระเป๋าใส่เสื้อผ้าไม่ทันเลย สำหรับคนที่เลือกกองไพ่กองที่4ดูสินะคะ พลังงานของความเป็นเด็กนะคะ หรือว่าพลังงานของ ผู้หญิงผู้ชายนะคะ คุณและเขาเป็นชาวต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศต่างจังหวัดได้ด้วยนะคะ ความรักความสัมพันธ์ The World พบเจอกันผ่านโซเชียลออนไลน์ต่างๆ หรือว่าแอปพลิเคชันหาคู่นะคะ สามถ้วยมันเป็นความรัก ถ้าไม่ใช่เขามีเนื้อคู่แล้ว หรือว่ามีภรรยามีครอบครัวอยู่แล้ว ก็น่าจะเหมือนกับว่า ความรักความสัมพันธ์คุณและเขามันเป็นแบบ ความเป็นเพื่อนคุยกันแบบเป็นเพื่อนในช่วงแรกๆนะคะ แล้วก็ ตัวเขาเองเป็นคนที่ ไม่พยายามที่จะไปต่อกับความรักครั้งนี้ แต่เหมือนกับว่าคุณอะคาดหวังว่าเขาเข้ามาจีบคุณมาคุยกับคุณ เพื่อที่จะสร้างครอบครัวนะคะ มันเป็น The Lover คุณรักเขามาก ตกหลุมรักเขามาก แล้วก็คาดหวังว่าอยากจะไปเป็นภรรยาเป็นสามีของเขานะคะ ไปดูแลเขานะคะ ไปอยู่เคียงข้างเขานะคะ แล้วก็วางแผนหลายสิ่งหลายอย่างในชีวิตนะคะ มีความคาดหวังนะคะ เวอร์วังอลังการน่ะนะคะ คิดว่าผู้หญิงผู้ชายคนนี้มีความมั่นคงแล้ว คุยกับคุณแล้ว มันมีอะไรที่แบบจริงจังมาก จนทำให้คุณแบบพอคุณและเขาจบความรักความสัมพันธ์ไปหรือว่า ไม่ได้คุยกันไปโดยแบบอยู่ดีๆก็ไม่คุยกันอะไรประมาณเนี้ยนะคะเก้าดาบ มันเกิดขึ้นที่ตัวคุณหรือว่าตัวเขาก็ได้นะ มันเป็นอะไรที่แบบ เขาสำนึกผิดนะคะ ในการที่แบบว่าเขามาให้ความหวังกับคุณนะคะ แล้วก็เหมือนกับว่า ตัวเขานั้นหายไปอะนะคะ หรือว่าไม่มีความพร้อมในการสร้างครอบครัวไปกับคุณนะ เพราะคิดว่าคุณจะผูกมัดเขา นะคะ อยากเป็นแฟนเป็นภรรยาเป็นสามีเขาทั้งๆที่แบบถ้าเขาโสดนะ มีพลังงานของความเป็นเด็กอยู่อะ เขายังอยากจะคุยไปเรื่อยๆอะ อยากจะมีความรักหรือว่าอยากจะสานสัมพันธ์หรือว่า ศึกษาคนอื่นไปเรื่อยๆนะคะ ณ ตอนนั้นเขายังไม่พร้อม นะคะ มีพลังงานของความที่แบบยังเป็นเด็กยังอยากจะคุย นะคะ ก็เลยพอมาเจอคุณ แล้วคุณคิดอยากจะสร้างครอบครัวไปกับเขาอ่ะ เขารู้สึกว่าเขาไม่พร้อม เขาก็เลยหายไปนะคะ แล้วเขาก็เครียดอ่ะ คือมันมีอะไรที่มันกดดันในตัวเขาอยู่ นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน ว่า คนคนนี้ทำไมเขาถึงอยากจะเจอคุณนะคะ ทั้งๆที่เขาเป็นคนที่แบบเลือกที่จะโสด เลือกที่จะคุยหลายคนนะ เขารู้สึกว่า ช่วงเวลานั้นน่ะ เขายังเป็นเด็กอยู่ เขายังคิดไม่ได้นะคะ ว่าเขานั้นหลงรักคุณน่ะ รักคุณตั้งแต่ตอนไหนไม่รู้นะคะ มันได้เปลี่ยนแปลงไปแล้วอ่ะ มันมีความรู้สึกดีๆอ่ะ มันมีอะไรที่แบบว่าเขาผูกพันกับคุณนะคะ เขาเคยได้รับ การดูแลเอาใจใส่จากคุณ หรือว่าคุณคุยกับเขาอยู่เคียงข้างเขา เป็นเพื่อน เป็นทั้งแฟน เป็นทั้งคนให้ กำลังใจอะไรประมาณเนี้ย พอเขาไปคุยกับคนอื่น ไปสานสัมพันธ์กับคนอื่น แล้วเขารู้สึกว่า เฮ้ย มันไม่ใช่อ่ะ ทำไมมันไม่เหมือนคนนั้นอ่ะ ทำไมมันไม่เหมือนคุณ อะไรประมาณเนี้ยนะคะ จนเมื่อเขาเปรียบเทียบคนอื่นกับคุณแล้ว ถ้าคุณไม่ให้เขากลับมานะ เหมือนมองว่าเขาจะโสดต่อไปนะคะ The Fool ขึ้นมาเนี่ย เหมือนกับว่าเขาจะครองโสดอะนะคะ เหมือนกับว่าอยากจะสต็อกคุณไว้อยู่นะ เนี่ยอยากจะกลับมาจริงๆด้วยนะคะ อยากจะคุยกับคุณอีกครั้งหนึ่งอะ พอเหมือนกับว่าไปคุยกับคนอื่นแล้วอกหักมาอะไรประมาณเนี้ย แล้วก็อยากจะมาขอกำลังใจจากคุณนะ แต่ว่าคุณเป็นคนดีมากนะคะ เป็นคนที่จริงใจอะนะคะ ก็เลยอยากจะกลับมานะ แล้วก็คิดว่าคุณน่ะคงไม่ทิ้งเขาหรอก เขาคิดว่าคุณเนี่ยยังรักเขาอยู่เลยนะคะ มองมาครั้งไหนก็เจอแต่คุณนี่แหละ เพราะว่าคุณเป็นผู้หญิงผู้ชายแบบเป็นคนดีนะคะ เป็นคนคอยให้กำลังใจเขาเสมออะ เวลาที่เขาทุกข์ใจหรือเวลาที่เขาเหนื่อย เวลาที่เขาแบบไปคุยกับคนอื่นแล้วอกหักผิดหวังอะ ก็มองเห็นคุณนี่แหละนะคะ เป็นเพื่อน นะ แล้วก็คุยกันได้ตลอดเวลานะคะ The Fool เนี่ย มันเป็นอะไรที่แบบ อยากจะกลับมาแต่เหมือนกับว่า ไม่อยากจะสานสัมพันธ์นะ ไม่อยากจะเป็นแฟน ไม่อยากจะเป็นคู่ครองคู่รักอะนะคะ เป็นคนคุย นะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าไพ่จะแนะนำอะไรสำหรับคนที่เลือกกองไพ่กองที่4นะจ๊ะ 2ถ้วย ในความรู้สึกของเขาใจจริงแล้วอะ เขาทำเป็นเหมือนไม่สนคุณ นะคะทำเป็น The Fool ทำเป็นแบบอิสระทำเป็นโสดนะคะแต่ลึกๆในใจแล้ว เขาอะรักคุณนะคะมีคุณอยู่ในใจรักคุณชอบคุณ แต่เหมือนกับว่ายังไม่บอกนะ แต่อยากเก็บคุณไว้ในหัวใจอยู่นะคะ The Chariot นะ มองว่าเป็นคนทางไกลนะคะเป็นชาวต่างชาติได้ด้วยจากต่างจังหวัดได้ด้วยนะคะ เหมือนกับว่าเขาจะกลับมาเพื่อที่จะเอาชนะหัวใจคุณให้ได้กลับมาคุยกับคุณอีกครั้งหนึ่งกลับมาเริ่มต้นใหม่ นะ8คทาเนี่ยอยากคุยอ่ะยังไงก็จะคุยให้ได้7เหรียญยังไงก็จะดู <laughs> จะส่องแล้วก็คอยดูว่าคุณอ่ะไปคุยกับใครหรือยังนะคะเริ่มต้นใหม่หรือยังมีแฟนใหม่หรือยังเหมือนห่วงคุณอ่ะ ห่วงคุณแต่เหมือนกับไม่แสดงออกเนาะ นะคะแน่นอนคนคนนี้นี่แหละคืออยากจะคุยกับคุณมากอ่ะห่วงคุณนะ กลับมาเพื่อที่แบบว่า ไม่ยอมให้คุณอ่ะไปคุยกับคนอื่นเลยนะคะแล้วก็ เหมือนกับว่าเขาตกหลุมรักคุณโดยที่แบบ ไม่รู้เนื้อรู้ตัวเลยนะคะพอมารู้สึกตัวอีกทีโอ้ นะคะคุณไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะกับความรู้สึก ในใจเขาที่มีต่อคุณนะคะ คุณและเขามีอายุที่แตกต่างกันหรือว่าเป็นคนทางไกลได้ด้วยเนาะ ความรู้สึกนะคะความในใจที่เขาอยากจะบอกคุณคนที่เลือกกองไพ่กองที่4นะจ๊ะ Who is your heart hungry ใจเธอกอดใครคุณมีใครหรือยังเขาถามนะคะ คุณมีแฟนใหม่หรือยังมีคนคุยใหม่หรือยัง Every you เธอคนเดียวเท่านั้นนะ คือแบบหลังจากที่เหนื่อยแล้วกับการที่แบบไปคุยกับคนอื่นเยอะแยะมากมายอ่ะ มองกลับมาหาคุณอีกครั้งหนึ่งอ้าวคุณไปซะแล้ว เธอมีใครหรือยังนะคะ She is valuable to the heart เธอมีคุณค่าต่อใจ คุณเนี่ยเป็นผู้หญิงเป็นผู้ชายที่แบบไม่เหมือนคนอื่นอ่ะ มีค่ามากสำหรับเขานะคะ Where you are ที่ที่มีเธอนะคะเขาก็จะมา คุณไปอยู่ที่ไหนเขาก็จะตามไปนะคะจะแอบส่องแอบดูอะ Don't do dare to tell you ไม่กล้าบอกเธอเห็นไหม นะคะเก็บความรู้สึกนะความรักความชอบความหลงรักคุณอะไม่บอกด้วยนะคะนิ่งๆเงียบๆแล้วก็ทำเป็นไม่สนไม่แคร์ Leave it for it ฝากไว้ให้คิดฝากอะไรไว้ให้คิดนะคะเก็บไว้คนเดียวแล้วใครจะรู้ไหมนะคะไม่เข้าไปบอกเขาไม่เข้าไปจีบเขาเนาะนะคะฝากไว้ให้คิดนะ คนที่เลือกกองไพ่กองที่4ดูยิ้มนะคะแก้มปิเลยทีเดียวนะคะแต่ ผู้ชายคนนี้ผู้หญิงคนนี้ดูเขายังรักความโสดหวงความโสดของเขาอยู่นะคะกว่าที่เขาจะแบบว่า เข้ามาหาคุณนะเหมือนกับมันจะต้องมีอะไรที่แบบเปลี่ยนแปลงในตัวคุณไม่ว่าคุณจะเปลี่ยน ถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะคุณต้องเปลี่ยนแบบรูปลักษณ์ภายนอกอะให้สวยให้เซ็กซี่แบบทำให้เขาทักหาคุณให้ได้นะคะ หรือว่าคุณแน่ใจว่าผู้หญิงผู้ชายคนนี้ตกหลุมรักคุณคุณก็ทักข้อความไปคุยกับเขาก่อนก็ได้นะคะเขาจะได้เหมือนกับว่าเช็คดูซิเราทักข้อความไปแล้วเขาตอบแชทเราเร็วไหมอะไรประมาณนี้ก็จะรู้สึกได้ทันทีนะถ้าเขาตอบแชทคุณเร็วนะคะก็เป็นแนวทางความรักความสัมพันธ์นะคะ ก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะจ๊ะขอบคุณทุกการติดตามจ้า